บัตรที่แรกตัวนี้
ขั้นผิดปกติบอกว่าไม่ไม่ผิดปกติ
โกโก้นั่นนี่ตาโกโก้อุ้ยเห็นพี่เกิดเยอะครับผม
มือเงินสเปลไหมออกเนาะ แต่จมูกยัง
ทุกคน มือนี่โกโก้นั่นนี่ตาทุกคนสามกล่อง
เจ้า ธนาคารเห็นยังบ่ได้แม่
ห้าร้อยแปดสิบบาทใครสนใจจิ้มตรงตะกร้าเลยจ้า
ธนาคารทำอะไรไม่ได้อะเพราะหน้าก็ไปทำหน้ามาแล้วมันสแกนไม่ได้อะ สแกนไม่ได้ธนาคารธุรกรรมใดๆทำไม่ได้เลยด้วยใบหน้าน่ะ
ก็ย่างเลยพี่เพราะสปอย
พอธนาคารมันก็สแกนหน้าเนาะ
ยังไม่รู้หนังผี
คันตามากตะกร้ากลับมาแล้วนะคะเมื่อกี้
มันเป็น
ของอ่าโตเกียวอุ้ยตะกร้ากลับมาแล้ว เขาบอกว่าตะกร้ากลับมาแล้วของโตเกียวช็อปไหม
ไม่หรอก
โตเกียวช็อปเก้าเก้าเก้า คือเจ็บปวดมากเราทำละห้าวเต็มที่กับงานแล้ว แต่จริงๆอ่ะเราก็เราก็ผิดที่ บางครั้งมันก็หลุดไปเนี่ย แค่คำ
สาระจริงจังหรือว่า
สองคำมาสินะก็ไม่ได้นะต่อต่อเนี่ย
โอ้ยตะกร้ากลับมาจริงๆ
กลับมาไหม
กลับมา
เย
ข่อบคุณนะคะวุฒิตะกร้ากลับมา
ตะกร้ากลับมาแล้ว
แต่แต่ว่าแต่ว่ามัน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 น่าจะดึงไปตรวจสอบแล้วแล้วแล้วมันโดนเลยมันโดนน้ำหนักตรงที่แกพูดคำว่าน้ำหนัก
ไอ้ชาร์จอยู่นั่นนะ อยู่ฝั่งแต่นั้นหนูหรือเปล่าอยู่แล้ว
ค่ะพี่ชาเหรอ
ใช่เปรี้ยวมาแล้ว
แม่ไปดูหนังกัน
มาดูเนี่ยหนังแม่ไปนั่งบ่ได้นั่งดูบ่ได้
ทำไม
แม่แม่บอกลาเลย
ทำไม
จมูกแดง
ไม่สายชาร์จอะไร
มันไม่เป็นอะไร
อันนี้เป็นไรแต่แม่ไม่อยากไปนั่ง
ใช่
ที่ดีสดายนะ
เอาไปติดกระเป๋าไปด้วยไปใช้
สายชาร์จไม่ไร
เห็นไหม อย่าทาตาด้วย
เขาไปเลยถึงที่ใช่
ห้ามถึงจมูกด้วย เห็นบ่ลูกชาย ลูกพ่อบิ๊ก
เบอร์
เรียกไอ้แบบว่าข้อนไหม
เบอร์เนี่ย
ห้ามไม่โดนตาเอ๊ะ
เราเบอร์
จมูกห้าม
เอา
ห้ามจมูก
ปลายปากก็ไม่ได้หรอ
มันมาตรงนี้
ไม่ได้
พี่บุญเสียไหน ดึงดึงข้าวเดียว
เมื่อล้างยังก่อนจะมาทานนี่แม่
มาคือ
ไม่ได้ไปล้างอะไรล้างมาแล้ว
มา
เฮ้ยไปจกดากแม่เลยเลย
จกขี้มาเมื่อกี้
โอ้ย แม่สิติเสื้อเด้
มันดึงได้ตั้งแต่พูด
เอ้าก็เสื้อขี้ไงแม่
เนี่ยแต่ว่าจะมาบอกเรามันแบบ
รูปแขนตัวเองไปเลยมันไม่เป็นไรเอานี่มันมันสำหรับคนแพ้อะไรง่ายก็ใช้ได้รูปแขนนะเมื่อลูก รูปแขนไป
ยุ้ยไปไหม
สำหรับคนแพ้ก็ใช้ได้ค่ะเอ่อเซรั่มโตเกียว
มันได้เหรอถ้าในกรณีจำเบอร์ที่เรา
ก็ หายเร็วไหมคะนี่วันที่
ให้
ห้าหกเจ็ดแปด
ให้ไปยืนด้วยด้วย
เก้าห้าวันนะคะ
เมล
หาวันหามือ
ต้องจำเมลเดิม
คือตานี่คือตัดหนังตาออกนะคะ
ไม่งั้น เร็ว
ตัดหนังตาออกเนาะแล้วก็งีบมันเศร้าแล้วมือนี่ทั้งคลินิกโทรมาว่ามีอาการยังไงเขาบอกว่าไขขั้นเขารู้ว่าครบห้าวันแล้วค่ะคุณแม่สะดวกที่จะ เข้ามาหาเราไหมเพราะเขาจะตัดไหมออกให้อืม ตาแล้วก็จะดูจมูกให้จมูกเนี่ยยังเหลืออีก จมูกนี่สองอาทิตย์ป่ะแต่เพิ่นเช็คให้นะไม่ได้มีผิดอะไรผิดปกตินะ
มีค่ะมีอุ้ย
ตาคอยบ่แลเลยห้าวันนะมูเจ้า
ได้ได้อะไร
คือถุงใต้ตาอีกนะที่เอาออกอ่ะถุงไขมันใต้ตาออกที่เหลืองๆนี่เป็นอย่างเพื่อเขาเจ้าถ้าหน้าค่อยไม่ได้ล้างด้วยน้ำนะเพราะว่าอย่างบ่ถึงน้ำค่อยเอาอ่าที่ล้างเครื่องสำอางสำหรับเช็ดหน้าน่ะเช็ด ยกเว้นขอบตาเนาะส่วนขอบตาก็มีน้ำยาน้ำเกลือที่คุณหมอให้มาแล้วก็เช็ดส่วนจมูกก็อาไข่ไอ้บีตาดีนบ่ที่เป็นยาเหลืองนะก็เอาใส่ cotton bud แล้วก็แง่แง่แง่เนาะข่อยก็รุ่นนาข่อยอยู่มันข่อยบ่รุ่นเนี่ยข่อยก็ลุ้นว่ามันจะไปในทิศทางไหนสินะ ก็ ก็ถือว่าหายเร็วนะนี่ห้าวันนะนี่ รอยที่เป็นอยู่ตรงนี้ค่อยไม่ได้เขียนนะเป็นคุณหมอทำให้ให้เพราะข่อยตาตกหางไอ้หนังตาตาตกเนาะ แล้วก็คุณหมอตัดออกแล้วก็ทำแบบตาให้
ได้ครับ
มันมันแบบว่า อ่าเพิ่นว่าอย่างอ่ะ บ่ให้มันย้อนน่ะนะเอาขึ้นก็คุณหมอว่าอยู่อีกสิบปีนะถึงจะลดอายุไปสิบปีนะว่าซะ
ไม่ลืมเอาปากกา
จะลดให้เพิ่มก็บ่รู้แล้วก็เฮ็ดไปพี่เจ้า หมอเก่งมากนะแม่นกไม่ช้ำเลยแม่นบ่ซ้ำบ่ไม่ซ้ำและไม่ช้ำเออ
แต่แก้ไขอยู่
กรวินค่ะ
ผม
พรุ่งนี้ก็เข้าไปนัดบ่ายโมงเพราะจองไว้ คือเพิ่งจะเอาไหมออกให้นะ
ที่ตามแก
อ่า ส่วนอ่ะเฟือกอันนี้เขาเรียกว่าเฟือกจมูกเนาะเป็นอย่างในที่ข้างนอกคือติดติดแบบใครว่ามันอยู่กับทีน่ะ ตอนนอนก็นอนอยู่ท่านี้นะคะ คือไม่หัวต่ำค่ะ ครั้งเธอก็สูงกว่านี้อีกคอยนอนดึกๆมาแบบสิแจงในตะลุดเอ้ากูขึ้นมานอนต่ำยืดหัวกันอีกสิมันก็ยืดขึ้นไปอีกดึงมอนอีกมา
ปากกาของมือเหรอ
มันอ๋อเสียอืม หลายคนว่ายายจะเต้นแห้งแถะคอยไม่ได้เต้นคอยทำได้ย่อๆไปซื้อแม่หนุ่ยกับตาตกคือกันจ้าจิรนันท์อ๋อแม่หนุ่ยบ่ ไปทำอ่า สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะ
จำได้เลยบ่
คือมันดีมันดีเพราะอย่างเดี๋ยวนี้ไม่จะสังเกตว่าข่อยบ่ค่อยใส่แว่นเนี่ย
ไม่มามาเอาว่าได้อัน
อย่าใส่แว่นตัวน้อยๆหรือยังใส่แว่นตอนนี้รู้สึกว่าอ่านโดยที่ไม่ต้องใส่แว่นนะ แต่กับสายตาบดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เรายกหางตาขึ้นมันก็
สามารถสแกน คิว อาร์โค้ดได้
เอาตรงแล้วตาข่อยบ่ได้ยังไม่บ่ได้มีปัญหาแต่ที่มีปัญหาคืออาจจะมีปัญหาอยู่แต่ไม่ได้มากเออก็ไปแว่นร้านแว่นตาตัดเนี่ยเพิ่นก็บอกว่าสายตาข่อยซ้ำนี่ซ้ำนี่แต่ยังไม่ได้แบบมากแต่ก็ ก็คือไปตัดแว่นแว่นแว่นก็ใช้ได้อยู่ไม่ใช่ใช้ไม่ได้แว่นแว่นที่ลูกพาไปตัดก็ยังใส่ได้อยู่ แต่ว่าข่อยพักก่อนตอนนี้บ่ให้มันมีแว่นตามีหยังสินะข่อยเฮ็ดนี่เพื่อสุขภาพแล้วก็คิดว่าเจ้าของเฮ็ดแล้วสิงามจังซี่นะเอ้าก็มโนเนาะ ก็เราอยากสวยแต่ก็มีคนทักอยู่ว่ามันสวยขึ้นนะมันเจ้า เห็นบ่ข่อยมักอยู่เพิ่นกรีดตาให้ข่อยเลยแบบว่าอันนี้ยังไหมยังบ่ได้ไปยังบ่ได้ไหมออกเลยมันเจ้าพรุ่งนี้ค่ะคุณหมอก็จะไหมออกให้นะคะแล้วก็จะไปซื้อยาตัวหนึ่งที่ทา เออไม่กินไขมันไลฟ์สดอยู่นะจ้าไลฟ์สดอยู่จ้า อ่าถ่ายทอดสดอยู่นะพวกเธอ แล้วก็ฟังนี่ก็ธรรมดาค่ะอาจจะยาวกว่านิดนึงมันก็ธรรมดาเนาะมันก็ขนาด แต่ละนิ้วยังไม่เท่ากันปะ ขนาดคอมพิวเตอร์เขาผลิตเครื่องอะไรเออเขาปิ้นอย่างมากบางเทื่อมันยังผ่ากันธรรมดามือหมอให้ตรงเป๊ะๆกับอะไรต้องขอถามว่าคอยพ่อใจบ่คอยยังบ่ฮู้แต่คอยรุ่นพยายามมันขึ้นกว่าขั้นแห้ง อ่าทางคลินิกโทรมาถามว่าเป็นยังไงอาการเป็นยังไงอาการเราโอ้ยมันขึ้นกว่าขั้นมาซะ คอยจิตโตคอยขั้นจนบ้านคอยเอา cotton bud น่ะ ยี่ยี่ยี่ตาเจ้าของมันว่ามันเป็นแผลบาง เอ่อผิวบางๆเนาะขอบตาเขาเนาะคอยขั้นแห้งแล้วก็น่าเสียแล้วขอ cotton bud น่ะ ยี่ยี่ตาเจ้าของโอ้ยขั้นนี่ขึ้นนี่เป็นอีกแล้วแต่ถ้าเอาไหมออกแล้วมันก็จะบ่รำคาญ
ชอบตรงที่
อืมทางคลินิกโทรมา
ขา
โทรมาเบามาถามแล้ว พรุ่งนี้ไปบ่ายโมงนะคะเรื่องตาค่ะ
มันมันไม่เด้งออกไง
เรื่องตาคือสองชั้นนะคะ
อยู่ไปเรื่อย
ไม่เขียวไม่ช้ำเลยแค่วันแรกวันที่สองวันที่สามนี่ก็เริ่มจางตอนนี้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแบบ หายเร็วมากแต่ก็อยากจะบอกนะว่าข่อยเป็นคนน้ำเหลืองไม่ดีนะ ยุ่งกัดเนี่ยคอยเก่าปุ๊บนี่ก็จะเป็นน้ำเหลืองย่อยแล้วก็จะเป็นแผลข่อยเป็นคนน้ำเหลืองไม่ดีนะ บอกคันนี้ เมื่อว่าเขาบอกว่าถ้าไม่คันนะผิดปกติ อันนี้คันแสดงว่าปกติอยู่ สวัสดีค่ะแม่นกสวัสดีค่ะไม่พูดแต่ไม่รู้สึกสวัสดีค่ะ
เปิดไมค์หรือว่านี่ เปิด
บวมน้อยมากเขาก็ว่าบวมหน่อยอีหลีบวมตั้งแต่วันวันแรกนะไม่บวมวันที่สองนะบวมวันที่สามก็ บวมนิดๆตอนนี้มือ <coughs> ว่างอก็คือนี้แล้ว
ยายาของของมาสิไลสดไอ้ของมาเซียนมาไม่ไอ้ฮะยายนกมาสิเปิดเพลงเด้อ
โอ้ โอ้ย ลุงก็มันสิเปิดเพลงมือเจ้าแต่สร้างบ่ ให้จมูกไปหายให้คนได้เบาแห้งหนูสีดามันเสาแรงนี่แหละ